สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้า มื้อนี้กับปลาร้านัวๆ แซ่บๆ จ้า มื้อนี้ก็สิเป็นข้าวปุ้นจ้า ก่อนอื่นก่อนไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังช่องทางใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า ก็สิมีเป็นน้ำปลาร้าจ้า นี่ขาดบ่ได้จ้า น้ำปลาร้า น้ำตาลจ้า ผงชูรส น้ำปลา พริกจ้า ถั่ว บักนาว พริกซอยจ้า วันนี้ก็สิมาเฮ็ดแล้วจ้า ก่อนอื่นก็เอาน้ำปลาร้าใส่ กะว่าท่วมข้าวปุ้นจ้า
ใส่หลายๆ โลด มันบ่เค็มดอกลูก
โอ้
ข้าวปุ้นหลาย
ปูดองไม่เนี่ย
แม่น
หลายตัวเนาะ เป็นตาแซ่บ
สีน้ำปลาแดกนะ ใส่หลายเลย บ่เค็มดอก มันนัว
เพิ่งต้มใหม่จ้า น้องเนยก็พาคลิปไปเบิ่งจ้า สามารถย้อนเบิ่งคลิปหลังได้จ้า
<laughs> จะเวอร์โพด
จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้า
น้อย
ใส่จักหน่อย อันนี้ เพิ่มความนัวความแซ่บ ต่อไปก็ใส่พริกจ้า พริก อันนี้บ่ใส่หลายจ้า บ่มักกินเผ็ดปานใด อันนี้เป็นข้าวปุ้นจ้า เป็นเมนูที่เผ็ดง่ายจ้า ส่วนน้องฟางนี่น้องเนยเฮ็ดจานให้อยู่แล้วจ้า มีให้เบิ่งนะมีจ้า ปึ๊บ นี่จ้า ของน้องฟาง ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้ากับบักนาว
กับบักนาวจ้า จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำตาลจ้า ใส่ลงไปเลย น้องเนยก็สิพยายามเป็นผู้เฮ็ดเองจ้า ใส่น้ำตาล ต่อไปจ้ะ ผงชูรส ผงนัวจ้ะนี่ ผงนัว ต่อไปคนมันเข้ากันจ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะ เมนูนี้ จ้า ต่อไปก็เอาข้าวปุ้นใส่เลยจ้า จะได้แล้วเนี่ย จับใส่ดีกว่าเนาะ
แม่น ปุ้นสองกระเปาะ สิประมาณโลหนึ่ง
นี่ล่ะ มีเนี่ย แนวแซ่บ
ใส่เลย
จ้า ให้มันใกล้ๆ จ้า บัดนี้ ต่อไปก็สิคนให้มันเข้ากันจ้า ทีนี้ก็คือเก่าละจ้า ให้เพิ่นถ่ายให้จ้า ไม่เฮ็ดเองจ้า โอ้ย อะไรจะไปเอา นี่จ้า ที่เตรียมไว้จ้า เอาบักนาวจ้า บัดนี้บีบใส่เลย น้ำบักนาวมีแตกปั้วปั้ว
บังมือ เออ
น้ำแม่แซ่บนะแม่เนาะ ข้าวปุ้นนี่แหละ มือคือล้างสะอาดเรียบร้อยจ้ะ
สมพอบ่ลง ใส่ไปเลยบ่
แม่น ใส่ไปเลย แซ่บๆ เลย ข้าวปุ้นหลายเด้
มะนาวสามหน่วยจ้ะ
หน่วยหน่อยนึงดอก ต่อไปก็เอาบักถั่วลงจ้ะ ถั่วกับพริกจ้ะ เอาลงเลย ปึ๊บปึ๊บ ให้เบิดจ้ะ ลงให้เบิดเลยจ้ะ คนจักหน่อยจ้ะ บ่ได้คนหลายข้าวปุ้นมันสิขาดจ้ะ ให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นงามๆ จ้ะ เป็นตาแซ่บ มีแม่ จ้า แม่เบิ่งผักกันยินแม่ จ้า ก็สิมีเป็นผักจ้านี่ ก็สิเป็นกะหล่ำจ้า ไปยินแม่ แล้วก็มีหมากแตงจ้า แล้วก็ผักอีเลิศจ้า กับผักกาดดอกจ้านี่ ต่อไปก็เอาข้าวปุ้นเทลงไปได้จ้า มาเทเลย
เตรียมกินเลย
จ้า
โอ้
นี่
ใช่ กินกันเลยจ้า จ้า กินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านำกันเด้อมื้อนี้
จ้า มื้อนี้ก็คือเก่าละจ้า ในนางจับให้จ้า มื้อนี้
บ่มีผักขา ช่วงนี้ผักขาออกบ่ทันเลยวะ
อู้ ไปแต่แซ่บแท้แม่
แซ่บอีหลี
ที่มีเฮ็ดหลายคือน้องเนยปิดคลิปแล้ว เนยก็สิไปนั่งกินนำจ้า
จ้า
ให้อีเพิ่นกินก่อน
จ้า แนวมักอยู่แล้ว
แนวมักติ จ้า อาจสิสั่นเล็กน้อยแน่ เนยก็ขออภัยจ้า เพราะว่าเนยใส่มือจับเอาจ้า อู้ ฟัง แซ่บบ่ล่ะ น้องฟางนี่คือเฮ็ดพิเศษส่วนตัวเลยจ้า บ่เผ็ดจ้า ใส่น้ำปลาร้า บักนาวจ้า มีเอาพริกใส่จักหน่อยจ้า เผื่อมันอยากจ้า โอ้แม่ใส่ส้อมมาแม่มื้อนี้ ปกติเห็นแต่มีใส่มือจ้ะ
มันจังม่วนหลายๆ
โอ้กรอบๆเลยกรุบๆ
จ้ะ ต้องมากมายเลยจ้ะ แต่ว่าก็แซ่บ
ตอนเฮ็ดนี่ น้องเนยสิให้มีจับกล้องให้จ้ะ แต่ว่าตอนกินน้องเนยก็สิจับกล้องให้มีกินจ้ะ ยังฟัง แซ่บบ่
ฟังเอาผักหยิบเอาเด้อ
แตงคาอยู่มือแล้วเบิดอยู่
หมดเวลากินก่อน
โซ่ผักแม่ ยังกับแม่นี่ผักกาดดอก
มันกรอบดี รู้สึก
ซื้อบ่นี่ ผักแกนเฮาช่วงนี้มันเกิดบ่ทันว่าแม่อีแม่
กำลังสิเฮ็ดหนานผักนั่นล่ะ
จ้ะ แม่กินข้าวแม่ยังแม่ ซูมซูม อู้ ไม่ได้แซ่บเอาคือบ่หันเบิ่งกล้อง จ้ะ
อันผู้รับส้มน้ำลายเหียนำ
หลักกะอยากแล้วมีแบบ
หันทางหน้าใส่ยันเพิ่นหักออก <laughs> หันข้างใส่ดิ
ส่วนคำว่าจ้านี่น้องเนยก็พยายามล่ะจ้ะ พยายามลดลง คำว่าจ้า เนยสิลดลงตามคอมเมนต์จ้ะ ที่บอกน้องเนย เนยก็ปรับปรุงทุกอย่างจ้ะ
โอ้เนยบ่อิ่มข้าวบ่ฟัง
เมนูนี่บ่เป็นตาอิ่มปานใดเนาะ
ฮะ
แบบเมนูนี่กินเล่นเนาะแม่
อิ่มคือเก่า
บูฟัง พริกก็บ่ฟัง
แม่เอาให้สองสามอัน น้องฟางมักเผ็ดเด้จ้ะ บ่เผ็ดเลยนี่เพิ่นสิบ่อยากกิน โห น้ำไปเอาเอง
พระเจ้ามองกินน้ำมาที่นี่
มันเอาพริกใส่บางอย่าง
เออ หยิบขึ้นได้ซื่อแล้วก็เอาลงไว้
บ่ ที่ทรงเป็นเผ็ด แม่คือบ่
ไปกินน้ำแล้ว จ้ะ แม่อีเก็บกินมันจะแซ่บจ้ะ ให้เห็นมีใกล้ๆจ้ะ
มันก็แซ่บอีหลีจ้ะ
<laughs> บุ้ยเหงื่อ ลาผู้เฮ็ดหลานบ่ค่อยมีเหงื่อปานใด มีกินเผ็ดบ่มีแม่ พี่ไม่เป็นเผ็ดเร็วเถอะเนาะ ใส่ซ้อนนิดหน่อยก็นิดๆ โอ้ ลูกโดด พริกกันนั่นซอยไว้ หั่งข้าวปุ้นเป็นอันสิ่งที่เผ็ดไวจ้ะ ใส่หนึ่งคือเผ็ด เผ็ดเลยข้าวปุ้น
จะใส่แดงๆเนาะ
มีแม่กินโซ่คำสองคำปิดคลิปไปหน่อยแม่ คำใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
กินมือบ่ได้
สุดท้ายก็ใส่มือจ้ะ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง แม่คำสุดท้ายแบบนี้ ฟางเป็นตาเผ็ดฟาง
ฟางบ่ได้ใส่เผ็ดเด้ ยุบอันใส่หน่อยๆ นึง มันเผ็ดเลย เดี๋ยวมัน
ฟาง
กินนี่ดีไหมล่ะ
มาแม่คำสุดท้าย
กินยั่วๆ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า น้องเนยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฟางสวัสดีคลิปเร็ว ปิดท้ายเร็ว
กินต่อ
บ๊ายบายอย่างเดียวเลย เจอคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย